맛있게 진짜 포기하고 먹으면
ซ่อมเครื่องตัดหญ้าซ่อมเครื่องตัดไม้นะครับ เครื่องยนต์เกษตรเครื่องยนต์เล็ก ช่วงนี้พักไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะพาพี่น้องมาเที่ยวเกาหลีชมเกาหลีกันเพลินๆนะครับ ช่วงนี้ครับ ถ้ากลับไปค่อยว่ากันใหม่ครับ ก็จะซ่อมให้พี่น้องได้ชมเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ มารับหลานกับลูกเขย <laughs> ลูกเขยเกาหลีครับ อันนี้โรงเรียนครับเนี่ยหน้าโรงเรียน รับหลาน เขาจะพาไปกินข้าว ก็มีหลานครับ หลานสาว หลานชาย หลานสาว หลานชาย สวัสดีค่ะ ซองมิน ซองมิน สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ พูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ หลานชาย หลานสาวเก่ง ชุดนักเรียนประเทศเกาหลีนะครับ จะใส่แบบนี้นะครับ ใส่แบบสบายๆนี้นะครับ ไปกินข้าวครับ สาวกำลังจะกลับมาพอดี แต่จะออกไปก่อนครับ หลานสาวหลานชายไม่ไปด้วย บอกว่าอยากกลับบ้านต้องกลับไปส่งก่อนครับ จะไปกันเองผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ถึงแล้วครับ เข้าไปกินอาหารครับพี่น้อง เข้าไปกินอาหารเกาหลีเกาหลี ลูกสาวลูกเขยพามากินอาหารครับ ก็ไปเข้าไปข้างในครับ ครับ ไป <laughs> เข้าไปข้างใน ไปด้วยกันครับกินอาหาร ก็เรียกไอ้ตามากินด้วย ก็ยังไม่ถนัดครับอาหารเกาหลีก็จะมาลองดู
ตาเปลี่ยนรองเท้า
ห้องข้างนอกคนมันเยอะครับ ก็เลยขอทางร้านเขาครับ มานั่งห้องที่คนไม่เยอะ ผมจะได้ถ่ายคลิปด้วยครับ นี่ครับ เป็นท่อดูดอากาศนะครับ อันนี้ก็มีอาหารดื่ม เขาอยู่ข้างนอกเราจะไม่ถนัดการถ่าย ก็เลยเอาห้องข้างในนะครับ อันยศแพนเป็นรายการอาหารเถอะ
1 กิโล 67,000 วอน 67,000 วอน ตกประมาณ2,000ประมาณ2,000กว่าบาท
กิโลปลาไหลเลย
เอ้ยไม่ใช่สิ เออมาประมาณเกือบนั่นแหละประมาณ2,000แหละแม่
ราคาใกล้เคียงบ้านเฮาบ่
ไก่เคียงยังไงเหรอโลโลโลตังว่า2,000เนาะ
<laughs> โลละ 2,000 บาทเห็นบ่
2,000 บาท
บ่ธรรมดาเนาะประเทศเขา รออาหารไปอีกครับแล้วกำลังจัดอยู่ อันนี้เป็นเครื่องเคียงครับ
มีขิงสดซอย
อืม
อันนี้เป็นใบงาเกาหลีแบบดองซีอิ๊ว ดองแบบซอสหวานอะแล้วอันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำดองกะหล่ำดองแบบแต่ว่ามันจะใส่ เขาใส่หัวไชเท้าสีม่วงเป็นสี
อืม
นี่กิมจิ อันนี้กิมจิแบบผัก
กิมจิ อืม
ผักกาดอะไรไม่รู้
갈까요?
예, 괜찮아요.
<laughs>
<laughs>
어디서 뵌 것 같은 느낌이
여기서 보셨어요,
그럴까요?
여기서 마셨어요?
อันนี้เป็นตัวดูดอากาศ
제가 미인 아니면 기억을 못 하거든요.
감사합니다. 김치 맛있어.
ดูดอากาศดูดกลิ่นควันออกไปจากห้องโอ้
진짜 맛있어.
ดีจังเลยนะครับ
성민 생각난다.
อืม เป็น
아하,이 런 방 법이 있었 네요.
ปลาไหลทะเลครับ
예.
มันจะอร่อยไหมผมยังไม่เคยกิน
감사합니다.
안 매운데?
เหมือนกันครับ
아니, 나 이렇게 하는 거
한국 사람 맞아.
한평 다녀, 한평 짜
한국 사 람 아니야, 그러잖아. 응. 사장님 한국 사람 아니네.
I'm not Korean people.
응,
I'm American.
응.
아, 그러셨는데.
I came to from America.
아, 거기 평양에 거기는
아니, 한평에도 이 짜는 집이 있는데 이렇게 안 고쳐주더라고요.
아니 거기는 서비스 안 해줘. 그냥 그런 거지.
손님은 되게 많은데
서비스 안 해준다고?
고기 구울 때 이것도 방법이다.
원래 이렇게 코리아에서
예.
잠시만 뜨겁습니다.
내가 칭찬한다고 또 맛있는 거 안 줘. 그만 해라.
왜 그러셔, 사장님?
응? 아, 정말로.
말도
난 한국 사람 아니잖아. 난 저기 미국에 살잖아. 응. Oh my God, oh, very delicious.
그만해라. 징그러.
Oh yeah, madam is very beautiful, beautiful now.
화장 찍고 있어, 그만해.
사모님 그냥 한국 사람 아니래잖아.
아, 중국 사람.
아니야, 아니야. 한국 사람.
중국 사람 보여요.
진짜로요? 헐.
이거 또 다른 말, 태국말로 하잖아. 언니 마담 สวยมากครับ 태국말로 오늘 마담 너무 예쁘다고 했어요.
진짜요?
예. 아, 또 미국말로 까?
그거 저 아빠가 태국에서 유튜버예요.
아,
포도잔
유명해요.
10,000명 정도 있어요.
살다 보면은 이거 상품 개발하고 있어요. 예,
어,
맛집 이거 소개하고 다녀요. <laughs> 먹으면 커져.
음,
안 있었나 이거
อืม
안 있었다.
กินแล้วพ่อกินแล้ว อร่อยอร่อยวันนี้เอาใบงาใช่ไหมใบงา
ใบงาเกาหลี
ใบงาเกาหลีดอง อร่อยอ่ะ อืม
เปรี้ยวหวาน
อืมอืม
เค็มนิดนึง มันตัวใหญ่ต้องตัดหน่อย
ตัดนะ
ปลาไหลกินแล้วเป็นยาชูกำลัง
อืม
เป็นอาหารบำรุงกำลังสำหรับคนเกาหล
เขาเรียก ปลาไหลทะเลปลาไหลีทะเลเนาะ
ปลาไหลทะเล
อืม
นี่ทำเป็นห่อเป็นเมี่ยง
อืม
ใส่ขิงซอย
อืม
ใส่พริกเข้าไป ผักกะหล่ำดอง แค่นี้ก่อน
อืม
ก็ยัดเข้าปาก
กลับแล้วครับทีนี้นะอิ่มเรียบร้อยนะครับร้านบรรยากาศเกาหลีครับก็อยู่กับโซนนอกๆนะครับปลาไหลครับมากินปลาไหล มากินปลาไหลเกาหลีปลาไหลทะเลกลับแล้วครับ ไปครับส่วนลูกสาวก็ขี่คันรถเก๋งก็ไปคนเดียวครับ ผมจะขึ้นกับลูกเขยไปคันใครคันมัน ผมจะขึ้นกับลูกเขย ก็จะกลับไปนอนนะครับ ดึกแล้วตอนนี้ก็เวลาจะประมาณ 3 ทุ่มนะครับ แต่ว่าเวลาในบ้านเราเมืองไทยก็ประมาณ 1 ทุ่มครับ เวลาจะเกินกันอยู่ 2 ชั่วโมงนะครับ กับเกาหลีครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ